กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อมารวยครับ มารายงานตัวครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ มารวยครับ แม่ครับ รวยอยากไปทำงานแล้วครับ แม่ครับ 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 เมื่อไหร่จะได้ไปขี่รถเข็นครับ รวยอยากไปทำงานแล้วครับ แม่ครับ แม่ครับ เร็ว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 แม่ครับ แม่อย่าขี้เกียจครับป้าป้าไปฟาร์มผักกันครับแม่ วันนี้รวยมาช่วยยายครับ อืม อืม เออเฮ้อ เฮ้ยเร็วๆพวกพวกเร็วๆเข้า เร็วๆเร็วๆเข้า เร็วๆตามทันเฮ้ย โดดขึ้นมาบนรถเลย เร็วๆเข้า มา มาเร็ว ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ แม่ๆ นะครับ ที่รับชมมารวยครับ ขอบคุณครับ